น้องปอยปัสสาวะยากไหม เปียกไหม
ปอยยากค่ะ ยากพอสมควร
ยากนะทรงตัวยากไหม
ยาก
ยาก ถ้าจะเรียกว่าปัสสาวะปัสสาวะตรงนี้ไหมเพื่อแล่น8 น็อต
โดยปกติถ้าคนปัสสาวะ เราไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
นั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
เราต้องยกขึ้น
เปียกแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถึงพับผ้าได้ก็ปัสสาวะไม่ได้อยู่ดี
ใช่
นี่คือความเร็ว8 น็อตนะครับ แล้วผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
คะ
ผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
ต้องเก็บค่ะต้องเก็บ
ต้องเก็บ ไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ใบพัดเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เตรียมตัวนะครับ ไปพัดเดียวไม่ต้องกลัวนะครับ เรือโคลงเคลงมากนะครับ
โอเค
เตรียมตัว
ไม่เป็นไร ได้แล้วนะ แค่นี้มันก็เปียกจะหมดแล้ว ยิ้มครับ
5 4
ยิ้มนะครับ
3 2 1 ไป